สวัสดีครับผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผมและมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Deco นะฮะ สินค้านำเข้าจากประเทศไต้หวันแต่ว่าไม่ได้มาทั้งคันฮะมาประกอบในบ้านเราเท่าที่ทราบนะวันนี้เดี๋ยวพามาดูว่าแต่ละรุ่นแต่ละคันมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่ ที่สำคัญคือมันต่อทะเบียนได้นะครับมีทะเบียนเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่มีทะเบียนและภาษีเนี่ยปีละห้าสิบบาทเท่านั้นเองคันนี้คือตัวท็อปสุดเลยนะครับ ก็คือว่า สองพัน วัตต์นะครับมอเตอร์นี่ สองพัน วัตต์ชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งได้เก้าสิบโลอันนี้ไรเดอร์ถ้าเกิดว่าวิ่งแบบหากินแบบ อยู่ใน วงโคจรและแคบๆนะอยู่แถวร้านดังเนี่ยผมว่าเก้าสิบโลอยู่เก้าสิบโลนี่อยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะ ชาร์จครั้งหนึ่งเก้าสิบโล นะครับแต่ว่ามีรีโมทนะครับสามารถ อันนี้ไปกัดใหม่ดอกนี้ไปกัดใหม่ได้นะครับแล้วก็ สามารถสตาร์ทและเปิดปิดได้ นี่ นี่เป็นไงฮะครับนอกจากรีโมทก็ใช้กุญแจได้นะครับอันนี้จอดเวลาจอดทุกครั้งจะเข้าเป็น park นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับมี daytime running light นะฮะถังน้ำมันอันนี้มีฝาด้วยแต่ว่าหลอกหลอกนะครับก็ ทำให้มันเหมือนนะฮะอันนี้ดิสเบรกหน้าหลังโช้คหน้าแบบ upside down นะครับนี่นะฮะ ชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนเนี่ย อ่าไฟหน้า แอล อี ดี มี daytime running light โหสุดยอดแล้วแล้วก็โช้คหน้าเป็นแบบ upside down นะครับดิสเบรกหน้าหลังนะครับตัวนี้เนี่ยนี่เสียบปลั๊กชาร์จเลยเหมือนกับเหมือนกับ อี วี ครับ นะเหมือนกับรถ อี วี อันนี้ก็คือเสียบปลั๊กโป๊ะชาร์จรถเลยจอดและชาร์จได้เลยถึงออฟฟิศชาร์จเลยเก้าสิบโลนะ เก้าสิบโล ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง นะครับอันนี้ก็รูปทรงอย่างนี้โช้คหลังเป็นโช้คเดี่ยวนะฮะข้างหน้าเป็น upside down นะครับอันนี้ก็ตกแต่งเพิ่มเติมได้ใครที่ชอบ modify แต่งได้ ท้ายสั้นทำได้ข้างหน้าโหลดได้เปลี่ยนทรงแฮนด์ทำอะไรได้อีกผมว่าก็ดู
ประหยัดด้วยเนาะ
ประหยัดที่สำคัญเลยประหยัดแน่นอนนะครับ
มีทะเบียนได้เหรอพี่
มีทะเบียนครับอันนี้ทำทะเบียนได้เลย หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับคันนี้นี่คือแพงสุดเลยนะ มีทะเบียนนะครับนี่คันนี้เลย Deco สินค้าจาก ไต้หวันนะ นี่เลยนี่นี่นี่คันนี้สำหรับคันนี้สามหมื่นกว่าบาทสามหมื่นสี่หมื่นคันนี้เนี่ยเบาะเบาะเดี๋ยวผมเปิดเบาะก่อนแล้วสำหรับคันนี้นะฮะที่หากใครที่อยู่แบบ ไม่ได้อยู่บ้านเดี่ยวนะฮะหรือว่าอยู่ อพาร์ตเมนต์นี่แนะนำคันนี้ครับ
คอนโดได้ไหมพี่
คอนโดก็อยู่ได้ครับถ้ามีตังค์อยู่ได้หมดครับ นี่ฮะพึบ เราโยกมาเลย ครับหิ้วขึ้นไป ชาร์จที่คอนโดเช้าลงมาน้ำหนักก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะไม่ได้เบานะแต่ก็ ตัวนี้ก็เป็นตัว balance รถด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เราเสียบกลับลงไปเสียบปลั๊กเข้าไปเหมือนเดิมง่ายๆง่ายๆเลยเสียบเออเข้าไป จึ๊กแค่นี้เอง นี่ก็เก็บลงไปปิด เก็บ พับ
น่าใช้
อันนี้ถูกสุดครับตัวนี้หนึ่ง
ประหยัดไฟเบอร์
หนึ่งฟันหนึ่งพันวัตต์ประหยัดไฟเบอร์ห้าให้แรงด้วยแรงด้วย มีสามเกียร์เหมือนกันดิสเบรกหน้าหลังเหมือนกันนะครับ อันนี้นี่ในหมู่บ้านนี่เนียนเลยนะเพอเพออาทิตย์ชาร์จครั้ง สี่สิบ สี่สิบห้าโลห้าสิบโลนี่สบายๆเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นรุ่นเล็กสุดรุ่นเล็กสุดนะครับปั๊บนี่หน้าจอก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับเหมือนกับคันเมื่อกี้นี้เลยนะฮะเพียงแต่ว่า เอ้ามีรีโมทเหมือนกัน เหมือนกันนะฮะแล้วก็รีโมทและการทำงานอาจจะไม่เหมือนกัน มีสามเกียร์เหมือนกันมีเกียร์ที่เป็น park เหมือนกันนะครับเวลาจอดต้องกด park เพื่อความปลอดภัย ไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี ไฟหน้าไฟท้าย แอล อี ดี มีแต่ นี่ ของมาส่งครับพี่ เหมือนไหมเหมือนเหมือนมาหน้าบ้านไหม นะฮะแล้วก็คันนี้มีโหมดสปอร์ตนี่ อยากให้ดูนิดนึงครับตรงนี้มีโหมดสปอร์ต นี่เวลามันขับถ้ามันไม่ทันใจก็เพิ่มโหมดสปอร์ตนี้เข้าไปแต่มันก็จะกินไฟเพิ่มขึ้นนะฮะระยะทางไม่ลดลงซึ่งคันนี้ก็ต่อทะเบียนได้มีเป็นรถที่มีทะเบียนนะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทมีทะเบียนภาษีปีละห้าสิบบาทพรบก็สามร้อยกว่าบาทเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดู รุ่นอื่นๆข้างในที่เห็นอยู่นี่ก็คือ Super แปดนะครับราคาตามนี้เลยครับ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ดูรูปทรงแล้วดูท่าทางจะขับมันดีนะ อันนี้เป็น naked naked เลยนะครับ นี่นะฮะก็เหมือนกันนะครับมีสามเกียร์เหมือนกันแต่ว่าหน้าจอนั้นมีอีกแบบหนึ่งลองมาดูเดี๋ยวนี่นี่นี่ หน้าจอนั้นก็จะดูแบบ ไม่เหมือนกับสองรุ่นเมื่อกี้นี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า dirt dirt นิดนึงสำหรับรุ่นนี้นะ นะฮะก็อันนี้ก็เหมือนกันครับ ตามมาด้วยอีกคันหนึ่ง ดูคันนี้ไฟท้ายให้เท่เว้ย นี่คือโซเฟียอันนี้ก็เหมือนกับตัวคันสีเหลืองตัวแรกที่เราดูนะฮะถอดแบตเตอรี่ออกไปได้เหมือนกัน ยกแบตขึ้นไปชาร์จได้ นะ แล้วก็ หน้าตาดูน่ารักเชียวนะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นี่ ทั้งหมดเนี่ยผ่อนได้นะมีไฟแนนซ์ผ่อนได้นะครับกว่าพันกว่าบาทสองปี
สามสิบหกงวดพันแปด
โอ้
โอ้โห และคันต่อไปครับฮันน่านะครับฮันน่าหน้าตาคล้ายๆกันหมดนะ ก็จะเป็นทรงแบบสกูตเตอร์นะครับขับง่าย
หน้าสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยบาท
ใช่ฮันน่านะอันนี้ก็ทั้งหมดก็เป็นรถ จักรยานยนต์ไฟฟ้าจากไต้หวันนะครับ ก็ผมเชื่อว่า น่าจะเหมาะกับบ้านที่ใช้รถน้อยแล้วก็อยู่บ้านชาร์จไฟ ขับรถไปซื้อข้าวซื้อของซื้ออะไรกันนะครับอันนี้ซิลล่านะอันนี้ก็จะดูแบบ dirt ๆหน่อยแต่ว่าก็เป็นรถไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ชาร์จไฟเต็ม เจ็ดบาทห้าสิบ อ๋อนี่คือเจ็ดบาทห้าสิบนี่เงื่อนในเงื่อนไขคือสามบาทห้าสิบต่อไฟฟ้าหนึ่งหน่วย
ครับ อ่า
ใครที่ใช้รถไฟฟ้าก็ไปขอหม้อเพิ่มได้ตอนนี้ไฟฟ้าขอหม้อเพิ่มได้นะครับคุณสามารถมีมิเตอร์ไฟสองลูกได้ในบ้านเดียวกันในในหนึ่งบ้านเลขที่เนี่ยขอไว้สำหรับชาร์จไฟได้แล้วนะครับก็
อ่า อืม
คุณก็ได้ rate นี้ถ้าคุณขอหม้อเพิ่มนะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดบ้านคุณใช้หม้อเดิมค่าไฟเดือนละ
ครับ
หกเจ็ดพัน อยู่จะไม่ใช่ rate นี้นะ
ครับ
ค่าไฟฟ้าต่อกิโลก็คือสิบสตางค์
อืม
สิบสตางค์ต่อหนึ่งกิโล
speed ต้องสี่สิบห้า
speed สี่สิบห้านี่ก็เร็วแล้วนะ
เร็ว
นะแต่ว่ามันก็ได้มากกว่านี้นะ
ประหยัดต่อปีโอ้โหนี่เท่ากับได้ฟรีเลยนะเนี่ย
นี่ ปีหนึ่งนี่ถ้าเกิดว่าคุณใช้มอเตอร์ไซค์ทุกวันนะครับห้าสิบกิโลเมตรทุกวันก็ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนี่ประหยัดไป
อืม
convert แล้ว
ใช้ไปสองปีได้รถฟรีเลย
ใช้ไปสองปีอ่าใช่สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้เดี๋ยวเราขึ้นที่อยู่ให้ทางนี้ทาง Facebook และเบอร์โทรนะครับ กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดส่งฟรีแต่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นมากกว่านี้จ่ายเพิ่ม <laughs> ส่งฟรี หนึ่งพัน ถ้า หนึ่งพันสองร้อย ก็จ่ายสองร้อยไงค่าส่งนะอ่าผ่อนได้เลยได้ก็ลองคุยกันดูนะครับ ใครที่สนใจแล้วบอกว่ามาจาก MOeMAG นะซื้อที่สาขานี้นะลาดพร้าว 71 นะครับก็มีส่วนลดเพิ่มคุยกับเจ้าของได้เลยนะฮะ วันนี้ก็ฝากมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Deco สาขาลาดพร้าว 71 ไว้นะครับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาโอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ